วันนี้ค่ะเลิกงามยามดีเปิดกล้องแล้วกับกับซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงบ้าง
ครับก็โหตื่นเต้นนะฮะ
ตื่นเต้นครับ
ได้บวงสรวงแล้วแล้วก็อีกนิดเดียวก็จะเปิดกล้องกันแล้วนะครับ เปิดกล้องประมาณกลางเดือนหน้าครับผม
เป็นไงกับ
ดีใจครับ ตอนนี้รู้สึกอ่ะอีกนิดเดียวแล้วได้เปิดกล้องจริง ๆ แล้วก็พองานตัวนี้มันจะเป็นงานแบบแนว comedy แฟนตาซีอย่างนี้นะครับ มันก็เลยเข้าทางนิดนึงแล้วพี่ๆนักแสดงน้องๆทุกคนนี่ก็แบบเต็มที่มากๆกับการแบบซ้อมบทกับการเวิร์กช็อปที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับผม
ฟังจากชื่อเรื่องก็แอบแบบอุ้ยมันซับซ้อนเหมือนกันนะคะ
ครับ
เล่าถึงที่มาของชื่อเรื่องหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าชื่อเรื่องเนี่ยมาจากตัวนิยายนะครับ เพราะว่าซีรีส์ของเรามาจากอ่าดัดแปลงมาจากนิยายที่ชื่อว่าชื่อตามนี้กันนะครับ อาหารมื้อสุดท้ายก่อนโลกกลายเป็นทางด่วนอวกาศครับผม คือเรื่องย่อนี้ก็จะเกี่ยวกับวิศวกรอวกาศท่านหนึ่งนะครับ ก็คือมนุษย์ต่างดาวท่านหนึ่งนั่นแหละ ลงมาที่โลกแล้วก็อ่ามีภารกิจที่ต้องมาทำลายดาวโลกนี้ แต่ทำไมถึงอยู่ดีเฮ้ยลงมาก็ไม่ทำไมไม่ทำลายล่ะ ก็เพราะว่าฝีมือทำอาหารของพี่ชนแดงของเรานั่นเอง
ชนแดนครับ
ที่ช่วยโลกนี้เอาไว้ครับผม แล้วก็ได้เจอกับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวด้วยกันที่อยู่บนโลก หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นเพื่อนบ้านอาศัยอยู่รอบๆ แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับความสุขครับ ความสุขของทุกคนที่ได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ครับผม
อย่างนักแสดงคะทำไมถึงต้องเป็นสองคนนี้เออ
ทำไมครับ ผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมครับ
เออแล้ว นั่นน่ะสิไม่มีคนไม่
เห็นอะไรในตัวเราสองคนครับ
ไม่มีคนอื่นแล้วเหรอครับ
นั่นน่ะสิครับ
เป็นเรียกว่าเป็นคู่จิ้นระดับตำนานดีกว่าครับผม
โอ้ยโอ้ย
อืม
ขนาดที่ยังมีชีวิต
ขนลุกเลยคำนี้
ใช่ฟังแล้วแบบขนลุกสู้
โอเคครับ
เห็น
ครับอืม
ครับ
เห็นเห็นเห็นแบบเขาเรียกนะความน่ารักหรือเห็นอะไรของคู่นี้คะที่แบบ
ผมว่าสองคนนี้มี moment ที่ทั้งน่ารักและตลกอยู่ในคนเดียวกันเลยครับผม
อืม
แล้วพี่ๆก็มีเคมีเท่าเข้ากันได้ดีด้วยนะครับ
ครับ ครับ
พี่ๆรู้สึกยังไงบ้างครับ
ขอบคุณครับ
แบบมาเล่นเรื่องนี้
ดีใจนะครับ ดีใจมาก ๆ ตอนแรกที่ได้รู้จาก VERYGREAT ว่าจะติดต่อกันกับริทมาก็รู้สึกแบบ เฮ้ยริทจะเล่นเหรอ อะไรเงี้ยริทก็ถามกันว่ากันจะเล่นเหรอ
ใช่ ก็ตกลงกันนะฮะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดนายเล่นฉันเล่น
ใช่
อ่า
อ่า
พูดคำหยาบไม่ได้ อ่านายเล่นฉันเล่นอ่า
ดูแปลก
ครับผม
ครับอืมก็ก็เลยตกลงเล่นกัน
อะไรนะฮะ
ตกลงใครเล่นกันครับ
อะไรนะ ฮะ
จัดไฟย่าไหมครับ
เออต้องถามผู้กำกับอ่ะมัน
ก็
ๆ โอ้โห
เดี๋ยวผมจะถือโฟมไว้ต่างหากแล้วกัน
เออ
ถือโฟมไว้แยกต่างหาก
ใช่ไหมเริ่มเริ่มคุยก็สนุกละเออ
เริ่มคุยสนุกแล้ว
ว่าตำนานเอ่อเดอะสตาร์หกเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เป็นยังไงบ้างเอ่ย
สนุกดีครับ
พี่
ตั้งแต่คือเรายังยังยังไม่เริ่มเปิดกล้องเนาะแต่ว่าขั้นตอนก่อนก่อนก่อนหน้านี้ก็จะมีการถ่ายแบบว่า
คือจริงๆ ครับ
ไพลอต
ไพลอต
pilot นะครับถ่ายโปสเตอร์แล้วก็มีการแบบเนี่ยเข้าเอ่ออ่านบทกันเรียนเขาเรียกเวิร์กช็อปกับกับเอ่อครู
อืม ครับ
acting อะไรเงี้ยครับผมก็มีความสุมหัวกันแล้ว
อืม ครับ
ผมว่าอ่านบทนี่เป็น
สู้
moment ที่ฮามากนะฮะเพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วแบบพี่ๆสองคนนี่คือโบ๊ะบ้ากันมาก
ครับ จริงเหรอครับ
เล่นมุกกันแบบเละเทะไปหมดนะ
อืม
แต่เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเรื่องที่ดีหมายถึงแบบมันทำให้ซีรีส์ของเราอะ comedy แน่นอนนะครับผม
ใช่
หมอฤทธิ์เล่นมนุษย์ต่างดาว
เป็นมนุษย์ต่างดาวครับ วิศวกรด้วย
นี
นี่เออ วิศวกรต่างดาว
่
แต่ว่าโดนโดนเหมือนโดนคนในดาวแกล้ง เพราะจริงๆอ่ะในเรื่องอ่ะโลกอ่ะจะเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นชุมชนห่างไกลเป็นดาวห่างไกล แล้วเขาก็จะตัดดาวเนี้ยเป็นแบบไปเป็นทางด่วน
ครับ
เราเราก็ไม่เป็นโลกเราเนี่ยเป็นที่ที่แบบคนอ่ามนุษย์ต่างดาวที่เขาแบบอีกโลกเนี่ยเขาไม่อยากมากัน
อืม
เราโดนแกล้งให้มาที่นี่ ให้มาทำลายโลกอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ใช่
แต่ก็เป็นเชฟ
ใช่ครับผมเป็นเชฟชื่อว่าชนแดนครับอยู่ในดาวโลก ซึ่งเป็นดาวที่เขาแบบไม่ต้องการกันอะไรเงี้ยจะมาสร้างทางด่วนเพื่อจะข้ามไปดาวอื่นนะครับแล้วก็เอ่อทำอาหารด้วยฝีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรความรักแล้วก็คิดถึงคุณยายนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบชอบทำอาหารเผื่อแผ่คนอื่นอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งเขาก็เข้ามามาเจอเข้า
อืม อืม
ก็เลยทำอาหารให้เขากินเขาก็เลยแบบติดใจฝีมือของเรา
อืม ใช
ครับผม
่
หวานแน่เลยเนาะ
ค่ะคู่ปีโป้กับ
อืมหวานเจี๊ยบ
ครับ
คู่หนูเป็นไงคะคู่แนวนี้
โบเหรอครับ โบรับบทเป็นดิมครับ ก็เป็นช่างตัดผมครับผมมาสร้างสีสันในเรื่องเป็นเพื่อนบ้านกัน
บาน
เป็นบ้านผม
ก็เลยตัดผมให้หมอฤทธิ์
ไม่ใช่
ใช่ตัดผมให้ทุกคนนะครับในเรื่อง
จริงเหรอ อ๋อ
สาวน้อยนะคะ
เออ
ก็มาโฟกัสยังไงด้วย
ค่ะ เดียก็รับบทเป็นแตนนะคะ เป็นน้องที่เป็นเพื่อนบ้านกับพี่ดิมแล้วก็พี่ชนแดนค่ะ ก็จะเป็นตัวสร้างสีสันเป็นตัวป่วนของพี่ๆค่ะ แล้วก็เป็นคนส่งกาแฟให้พี่ๆว่าเออวันนี้กินกาแฟหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วใครเป็นมนุษย์ต่างดาวบ้างคะยกมือขึ้น
ใครมีมนุษย์ดาวยกมือขึ้น
อ่ะ
ใครมาจากดาวอื่นที่ไม่ใช่โลกบ้างยกมือขึ้น
จะบอกว่ามีทั้งคนและสัตว์นะครับอยู่ในนี้
ใช่ จริงครับ
อ่า
ใช่ครับ
มีทั้งอ่าไม่เชื่อซะด้วยไม่เชื่อซะด้วย
มีความไม่เชื่อซะแล้ว
ไม่ ไม่เชื่อซะด้วยอ่านี่เออ
ค่ะ
ผมเล่นเป็นเหงาครับเหงาก็คือเป็นคนในร่างแมวครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวผมจะกลายเป็นแมว
นี่หรอเป็น
อันนี้อันนี้คือแมว
ไม่ใช่ อันนี้คือน้อง
ไม่
อันนี้คือมาสคอต
ไม่ใช่ ไม่ใช่ทั้งคู่ไม่ใช่ทั้งคู่อ่า
ครับ
ใช่
นี่ก็แมวอีกหนึ่งตัว
นี่ก็แมวอีกหนึ่งตัว
คุณอาจจะเป็นหมูนะครับ แต่ว่าจริงๆเป็นแมวเป็นแมวเป็นแมว
อืม
งั้นก็จะไม่ได้เป็นหมู
แล้วเลือกไซส์ได้แบบโอเคเลยนะฮะ
น้าก็เป็นคู่กันเป็นคู่กันเอ๊ะหรือว่าจะ
หยุมหยุมพุง
จิ้นหรือเปล่าคะ
อ่าเรื่องนี้อาจจะมีแบบแมวจิ้นแมวเลยอ่า
เฮ้ย เฮ้ย
ต้องรอดูฮะ
มันอาจจะมีซีนแมวกอดกันอ่า
อ่า
ก็เป็นไปได้
แมวผสมพันธุ์อะไรมันไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
เอาพุงมาชนน่ารักดี
เอาเล่นเราเล่น
เฮ้ยทำไมคุณทำไมคุณดูเชื่องช้าอย่างไรคุณเป็นอะไรครับเนี่ย
โอ้ย เหงื่อแตกเลยฮะพอเห็นแมวกอดกันแล้วนี่
ผม มาจากดาวที่ชื่อว่าดาวโซโลครับผม
ครับ
ชื่อในเรื่องก็รับบทเป็นสล็อตครับ
อ่า อ่า
อ่าใช่ครับ
อุ้ยหลายดาวเนอะหลายดาว
ผมจะ ผมจะเป็นเหมือน feel เหมือนพนักงานในแบบ
ในร้านผม
ในร้านของพี่การเขาอะไรอย่าง
อ่า
ซึ่งแปลว่าเขาก็ต้องทำอะไรแบบเชื่องช้ามากๆนะครับ
เงี้ยครับ ใช่ครับแบบสมมติว่าเขาแบบให้ผมไปแบบว่าไปตักข้าว ผมอาจจะใช้เวลาสักประมาณสองชั่วโมง อะไรแบบนี้
ล่าช้ามาก
กว่าจะได้กิน
ใช่
ครับของผมเอ่อในเรื่องชื่อเคฟครับผมเป็นมนุษย์ต่างดาวครับแต่ว่าเป็นคนคุมคุมพี่ฤทธิ์
เป็นเพื่อนอ่าเป็นเพื่อนที่ปรึกษาได้
เป็นเพื่อน
เป็นคนช่วยในในยามวิกฤต
ใช่ทุกอย่างอยู่ที่ผม
ครับ
ช่วยได้ไหม
ผมช่วยได้
อ่า
นี่ spoil หรือเปล่า
รับบทเป็นเซียนครับผมเป็นตำรวจอวกาศ มาตามตัวพิลิปกับอวกาศ
เป็นตำรวจที่
เป็นตำรวจที่มาจับ
ดูไม่น่ากลัวเลยอ่ะ
เออ
ส่วนเดวิดรับบทเป็นไลกาครับผมเป็นช่างไฟอะ
เอาล่ะช่างไฟในตำนาน
อ่าจังไป
นั่นแอร์นั่นแอร์ครับแอร์นั่นแอร์ครับ
มันมันความแฟนตาซีอะค่ะ มันมันจะเอฟเฟกต์ทุกเอฟเฟกต์ก็ต้องแน่นขึ้น
โอ้ประมาณหนึงเลยครับผม มันจะมีอ่าต้องบอกก่อนว่า
โอ้ ทุนสร้างเราเยอะมากเลยครับ
จริง
อุ้ยอย่าพูดถึงเลย
โอเค
ไม่แค่ฉากเปิดตัวนะ เป็น CG ลอยลงมาจากอวกาศนะครับอ่า
เราขึ้นไปถ่ายในอวกาศกันจริง
ใช่อะไรอะไปกับนาซาอะไรอะ
ให้พุ่มกับเขาพูดตรงๆ
เรื่องใหญ่แล้วทีนี้ เออคือจริงๆผมว่าเรื่อง CG หรือเรื่องพวกเนี้ยครับ เราพยายามทำให้มันดูเป็น mood แบบเฮ้ย comedy เนี่ยแหละ แต่ CG เราก็ไม่เขาเรียกว่ายังไงดี ไม่แบบไม่น้อยหน้าไปกว่าเรื่องอื่นแน่นอนครับ
แล้วมีน้องแมวของของคนนี้ไหมคะของคน
น้องแมวสองตัวเนี้ยมีบทบาทสำคัญในเรื่องเลย
มีครับ ใช่ครับ
อยากให้ติดตามว่าอ่าจะไปอยู่ที่ตรงไหนอะไรยังไงใครจะเป็นคนสวมอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
ใช่
อาถามความหมอฤทธิ์กับกันหน่อยค่ะมันมัน
ครับ
จากคู่อยู่คู่เพื่อนแล้วมาแบบมองหน้ากันแล้วมันจะต้องมีแบบว่าเออ
เห็นไหมได้อยู่เห็นไหมนี่แค่มองเบาๆนะ
อันนี้เบาๆเหรอ
นี่แค่มองเบาๆ
ถ้ามองแรงๆอ่ะ
นะ
ได้ไหมหมอฤทธิ์ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ฮะอะไรอ่ะ
ไม่เสียไม่เสีย
อันนี้คือเมื่อกี้เสียอาการเหรอ โอ้เสียอารมณ์มากกว่า
เนี่ยไม่ชอบติดตลกอย่างเงี้ย
เออเอาละ
แต่ลึกๆเขาอะเขารักผม
เชื่อดิเขาเขินเขา
เออ
ลึกๆเขารักผม
เขินจริงๆ
ถ้าเขาไม่รักผมเขาไม่เล่นเรื่องนี้หรอก ทุกวันเนี้ยเขารวยจนเขาแบบไม่ต้องรับงานบันเทิงก็ได้แต่ว่าเอาจริงเหรอ
อีกแล้วหาให้กูแล้วเออพูดพูดไปเรื่อยเออ
เอาคุณบอกผมเอง
ไม่คือหมอฤทธิ์แบบนานๆรับละครรับอะไรอย่างงี้ด้วยแหละ
ใช่
ใช่
ไม่คือเขาโทรมาตือนะว่าแบบลิศคุณจะเล่นไหมคุณจะเล่นไหมถ้าถ้าคุณไม่เล่นผมไม่เล่นนะ
เออ
แต่จริงประโยคจริงไม่ใช่คุณผมนะอ่ะแต่ทุกคนเข้าใจกัน
อ่า
อ่ะคุณจะเล่นไหมถ้าคุณไม่เล่นผมไม่เล่นนะแบบ
ครับ
แล้วก็โทรประประมาณสามรอบแล้วก็วางสายปุ๊บก็ direct message มาจะเล่นจะเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะถ้าพูดขนาดเนี้ย อืม
แล้วผมต้องเป็นคนดูแลความรู้สึกเขานะ แม้กระทั่งเมื่อวานเนี้ย
ฮะ
คือเวิร์กช็อปกันวันแรก
กันกัน
ไม่น่าดี
กัน
ไม่น่าดี
ไม่ใช่เวิร์กช็อปวันแรกปุ๊บเนี่ยแบบบางทีแบบมีซีนนี้แต่ว่าคุยกันว่าเฮ้ยจะหวานได้แค่ไหน
อ่า
เรากลับเรากลับบ้านไปปุ๊บก็ถามว่าลิศวันนี้ทั้งหมดโอเคไหม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาไลน์มาถามโอเคไหมอะไรเงี้ย
ถ้าคุณโอเคผมก็โอเค
อ่า
อะไรเงี้ยครับ
บอกว่าแฟนๆแบบว่าเขียว เรื่องเงินได้แบบกลับมาพูดคุยแน่นอน
โอ้โห
โอ้โห
เออ
เตรียมตัวเลยครับ
โอ้โห เตรียมตัว
เรือจอดแล้วเนี่ย
เออ
เออ ใครจะไม่ลง
ใช่ ใครจะไม่ลง
พวกเธอลง
ใคร
พวกเธอลงเลยฉันไม่ลง เอาละ
อะไรวะ ทิ้งคน
เอาละ
ทิ้งลูกเรือได้ไงอ่ะ
เรา อ๋อก็ไม่แต่ไม่แน่นะ เพราะว่าจริง
เออ
ๆ อ่ะโอเค ซีรีส์เนี้ยมันก็ถือว่าเป็นซีรีส์วายใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะกลิ่นหรือว่ารสชาติของความเป็นวายเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้ไม่ได้เจอกันในซีรีส์อื่น ๆ มันอาจจะเป็นเนาะการที่เอาเอาเอาลิศกับกันมาแน่นอนอยู่แล้วแหละ คงไม่ได้ต้องการให้มารักกันหวานซึ้งแต่มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เป็นเป็นเคมีในเรื่องที่ทำให้เราแบบลงเอยกันได้โดยที่โดยที่ไม่ใช่เป็นประโยคบอกรักหรือประโยค
ครับ
ทั่ว ๆ ไปอะไรอย่างเงี้ยนะต้องรอดูมันพูดไม่ได้เลยถ้าพูดคือ
นี่
spoil นะ
จิ้นจิ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เท่าไหร่คะอ่ะ
อะไรนะฮะ
จิ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เท่าไหร่ค่ะบอกแฟนๆอ่า
99 อืม 99 ที่ไม่จิ้น
ผมชอบผมชอบไปหักความหวังเขาอย่างเงี้ย
นักช็อต
เหรอ
นักช็อต
อ่ะเท่าไหร่ก็ก็การันตีความฟินเนาะ
การันตีครับ
การันตีนะ
หรือไม่การันตีผมการันตีให้
อ่า คนเนี้ยเขาหา moment เก่ง
ครับ
อ่า ส่วนส่วนลิศก็เดี๋ยว เดี๋ยวครับ
ฉีก moment เก่งเหมือนกันคนเนี้ย
ฉีก
แต่หมอฤทธิ์มีคิวเนาะผู้บริหารใหญ่คลินิกทั่วประเทศไทยแล้วขนาดนั้นอ่ะ
เนี่ยทุกวันนี้ยอดตกครับ แต่ <laughs> มาแสดงซีรีส์
ยังไม่ได้เปิดกล้องเลย
ยอดตกครับมาทำซีรีส์ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายซีรีส์เสร็จเดี๋ยวค่อยไปดันยอดใหม่ครับ
เอาฝากฝากติดตามหน่อยกันนะผู้กำกับก็ได้
ครับฝากติดตามหน่อยครับครับ
โอเคครับ ก็ยังไงฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ ชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
อาหารมื้อสุดท้ายก่อนโลกกลายเป็นถนนอวกาศครับ
อืม
ครับผม
Last Meal Universe ครับผม
ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝากแบบว่าช่องทางบอกว่า
อ๋อ
อ่า
ช่องวัน
ช่องทาง
อ่า
เร็วๆนี้อะไรเงี้ยค่ะแบบว่าเป็น
ก็ฝากติดตามซีรีส์ของเราด้วยนะครับ ทางช่องวันครับผม
ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงประกอบซีรีส์ด้วยครับผม
ครับ
รอติดตามกันได้แน่นอนครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ยืนแบบโบกไม้โบกมือให้กล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
insert แป๊บนึงนะคะ
อ๋อ
โน้โน้เดี๋ยวสองคนแล้วก็ปีโป้เป็นพี่แจ็คก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวพี่พี่แจ็คจะสับเดี๋ยวพี่แจ็คจะสับปีโป้ก่อนเดี๋ยวเราสับพี่ลิฟพี่การต่อ เดี๋ยวสลับกันนะคะ เดี๋ยวของของวันขอแยก
นะคะถ่ายรูปนะ
อ่ะถ่ายรูปเลยเข้าใกล้ๆจะได้เห็นด้วย
ชื่ออะไรอ่ะลูก
ทำหัวใจสิหัวใจ ยิ้มยังเธอยิ้มหรือยังเธอยิ้มหรือยัง
อันนี้สำหรับ
โบกไม้โบกมือก็ได้นะคะเฮเฮแบบว่าเออคึกคักอะไรเงี้ยค่ะ
เธอมันมันเป็นวิดีโอทุกคน
อันหนึ่งสองสามเฮเฮ
ครับ
ครับตั้งสติ
โอเคครับ